เจ้ากะแพงไก่บ่ อันนี้ขี้ดื้อเด้พี่น้องคือจิหล่อนี่ก็โตเพิ่นตุ้ยตุ้ยนะเวลาเพิ่นสบายดีสวัสดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเฮาเด้อสบายดีสุขุสุขคนมื้อนี้ข้อยจะพาทุกคนไปป้านคันนาเนาะทุกคนข้อยจะมาสบายดีตอนเช้าๆแล้วก็ข้อยจะพาทุกคนลงไปป้านคันนานี่ตอนนี้เขาก็ย่างมาได้ครึ่งทางแล้วนี่พี่น้องเบิ่งเนี่ยข้าวนามันสิตายแห้งหมดแล้วนี่มันบ่มีน้ำฝนบ่ตกมาเป็นเดือนแล้วนี่มันสิเข้าเดือนอันเริ่มเริ่มสิได้อันเดือนที่อันนั้นแหละเดือนปลายแหละพี่น้องมันก็เริ่มมันแห้งมันแล้งหมดแหละทุ่งไร่ทุ่งนาตอนนี้ข้อยก็สิพาทุกคนมาป้านคันนาพี่น้องเอ้ยเด้อเพราะว่าแม่หวานหั้นเลาอันแบบถ้าน้ำฝนตกลงมาแล้วกล้าก็ยังเหลือหลายแล้วก็เลยว่าเราไถนาออกตื่มอีกหั้นนะอ่าไถให้มันหมดหั้นนะก็เลยว่าคันบ่มีแล้วก็สิได้ไปป้านคันตื่มพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวข้อยสิให้ทุกคนเบิ่งภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อนี่พี่น้องเอ้ยทุ่งนาก็ข้าวมันก็สุดแต่อยากขึ้นพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันขึ้นบ่ได้มันบ่มีน้ำบ่มีฝนลงมาให้ยังบ่ได้โรยปุ๋ยเด้พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยทุกคนแต่ว่าก่อนสิไปป้านคันนาข้อยสิขอแวะอ่ามาจอบเด็กๆก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องมาจอบงัวก่อนหน่อยหนึ่งสิพาทุกคนมาเบิ่งงัวข้อยเด้อเพราะว่าตอนนี้ข้อยก็อั่นเอางัวน่ะมาผูกนมอะนะพี่น้องเพราะว่าเพื่อประหยัดฝุ่นบ่แม่นประหยัดฝุ่นประหยัดปุ๋ยอ่าเอานมนมใส่นมใส่นมใส่ให้นา นมนมก็คือแบบเออเรามาผูกให้มันได้มูลอะไรแล้วได้ขี้สัตว์อิหยังหั้นแหละไปนี่นาตัวที่ไถออกใหม่ทุกคนแบ้แบ้อ้าวมันบ่แม่นแล้วเด้เนาะพี่น้องอันนี้อะโมอะโมจิหล่อจิหล่อน้อยเอ้างัวผัดว่าจิหล่อเด้พี่น้องนี่ข้อยสิให้ทุกคนเบิ่งจิหล่ออันนี้สุดแต่ขี้ดื้อมาพี่หากะไว้เจ้ากะแพงไก่บ่อันนี้ขี้ดื้อเด้พี่น้องคือจิหล่อนี่ก็โตเพิ่นตุ้ยตุ้ยนะเวลาเพิ่นเวลาเพิ่นกินหญ้าตอนแลงแล้วท้องเพิ่นจึงสวดแพงกะบ่แพงกะ นี่ ไปเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวใหม่เด้อพี่น้อง สิพาเบิ่งตัวใหม่ นำแล้วบัดนี้นำแล้วบัดนี้นำแล้วบัดนี้ นำแล้วบัดนี้ นี่อ่ะอันนี้ถือผ้าแล้วพี่น้อง ถือผ้าแล้วอันนี้อันนี้ อันนี้สีแดงๆถือผ้าแล้ว แดงมื้อนี้ขี้แล้วหรือบ่อ่าก็คือเวลาข่อยสิปล่อยงัวพี่น้องข่อยจะต้องแบบ ไหลให้มันลุกแล้วก็ให้เบิ่งมันขออนุญาตนำเด้อทุกคนเบิ่งมันขี้มันเหี่ยว ถ้าหากว่าตัวใดขี้เหี่ยวแล้วข่อยก็จะปล่อยออกไปกินหญ้าปกติเนาะพี่น้องนี่ แดง แดงแดงอันก็ขี้ดื้อ นี่ อ้าย <laughs> หน้าขาวนะ ขาวตัวนี้ บ่อยากให้จับตัวนี้ อ่านครับปบข่อยแล้ว อะโมอะอะโมอะมาพี่ตัวนี้บัดนี้ อันนี้อ๋อเป็นบาทเป็นบาทนี่อิหยังเฮ็ดจ้ะนะ พี่น้องอะ มันเป็นบาทมันคล้ายๆแบบมันไปป่าแล้วมันมีอัน ไม้อิหยังมาขวดมาเขี่ยมันอิหยังประมาณนี้เลยนะ ไอ้ใส่ซื้อตะกี้ซื้อนางน้ำเพชรได้พี่น้อง ถ้าใช้ชื่อนางน้ำเพชรอันนี้ก็แพงคือกัน ถือผ้าแล้วใกล้สิได้คลอดแล้วพี่น้องนี่ ท้องเพิ่นบอกใหญ่นี่ เหี่ยวแล้วบ่มื้อนี้นั่น ท้องเพิ่นบักใหญ่นี่พี่น้อง นี่มาเบิ่งตัวต่อไปทุกคน ป้าสิบ่ได้ป้านคันนาแล้วมื้อนี้แวะพาทุกคนแวะมาลิ้นน้ำงัวนี่ หอมอันนี้ก็หอมแพงอันนี้ก็ได้ ได้เสือกแล้วพี่น้องนี่เพราะว่ามือที่คอยผูกเพิ่นใหม่ๆนะทุกคน สักกะดิกสักกะดองอยู่จนผูกบ่ได้บัดว่าประมาณ สามสี่ มื้อต่อมาเลยเพิ่นก็สิ้นเคยเลยบัดอยู่ซื่อๆแล้วแนวใดเขาก็บ่ปล่อยแล้วเขาก็สิผูกเพิ่นแล้วใหญ่แล้วก็ต้องถือเสือกถือปอเด้ อะโกยแพง แพงกล้าบ่หอมกล้าบ่ อืม บัดนี้สิพาทุกคนไปหาตัวใดแหละทุกคน อ่าด่างด่างจ่อยหรือด่างเป็นหยัง บ่ด่าง เป็นหยังคือจ่อย เนาะพี่น้องงัวอยู่ทางงัวข่อยก็คืองัวบ้านข่อยแถวบ้านเฮาเนาะมันจะบ่ค่อยสิมีงัวตัวใหญ่เนาะมันจะเป็นงัวที่แบบน้อยๆงัวลาดบ้านเฮาเนาะมันบ่แม่นงัวฟัน อ้าวมาแล้วก็ เหี่ยวใส่แล้วทางนั้นเอ้ยนี่ยังนำมาอยู่ ตัวนี้ตัวนี้อะเป็นลูกตัวนี้เลยพี่น้องตัวนี้อะเป็นลูกตัวนี้นี่แม่เพิ่น แม่แม่สีแดงลูกเพิ่นสีดำไว้ อ่า โอ้นี่ ลูกขี้ลูกเหี่ยวเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไผยังบ่ทันขี้ทันเหี่ยวลูกขี้ลูกเหี่ยวเด้อแล้วค่อยแล้วค่อยสิมาปล่อยทีหลัง นี่ใช่ทุกคนเบิ่งว่านี่ อันนี้งัวทึกนี่พี่น้องหาก็ได้สองปีงัวสองปีบ่แม่นแม่นบ่สองปี ประมาณปีหนึ่งปีหกเดือน ปีเจ็ดเดือนนี่แหละนี่แหละอ่าก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเพราะมันเป็นงัวลาดบ้านเฮา <laughs> ว่าแต่แนมใส่ข่อยหึหึหึหอมแก้มกัน เพลงดิป้าพี่น้องมันไปป้านคันนาจบคลิปบ่แม่นจบคลิปพี่น้องเอ้ยไปทุกคนไปป้านคันนาเลยบัดนี้ปะนี่ทุกคนตอนนี้ก็ฮอดคันที่ข่อยจะป้านนี่ทุกคนนี่อ่าก็คือเมื่อวานนี่มาป้าน ตอนแรงๆไหลงัวเข้าลักเมื่อวานนี่ข่อยก็มาป้านน้อยหนึ่งเนาะป้านบ่ทันแล้วแล้วก็เมื่อไปปลูกหมักม่วงปลูกหมากเขียบก่อนนะเพราะว่าเมื่อวานเป็นวันอังคารเด้เฮาก็จะปลูกหมากไม้ชนิดกินหมากมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาสานต่อมาลุ้นนำกันทุกคนว่าข่อยสิป้านให้มันแล้วบ่ข่อยสิแล้วภายในอันคาบเช้านี่บ่นี่ไปมาลุยกันเลยทุกคน เอาล่ะทุกคนตอนนี้เฮาก็สิได้เริ่มปฏิบัติหน้าที่ของเฮาแล้วมาลุ้นนำกันเลยว่าข่อยสิป้านคันนี้ให้มันแล้วภายในคาบเช้านี้บ่เนาะมาลุยนำกันเลยเพราะว่าเฮาอยากป้านไวๆนะให้มันแล้วไวๆ แล้วไวๆแล้วก็ไปต่อคันใหม่อ่าตอนนี้ข่อยป้านได้ชั้นนี้แหละมามาลุยกันเลย เอากำลังใจสอยเด้อพี่น้อง
บ้านมันใส่บ้านเอาพอมันมันสิปั้นง่ายกว่ายกเลยทุกคนแล้วมันปั้นง่ายกว่ายก
เอาล่ะทุกคนบัดนี้เฮาก็ได้ป้านคันนาแล้วแล้วพี่น้องป้อกว่าสิสุดพี่น้องเอ้ยแล้วดีได้อนี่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 เอ้ยบ่แม่นบ่แม่นปีนั้นทางนั้นทางนั้นก็แล้วเลยนะแล้วแล้วมาต่อตัวนี้บัดนี้ ตัวนี้ก็ป้านขึ้นฮอดสุดพุ่นเลยเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ยก็คือเฮาป้านแล้วแหละพี่น้องบัดนี้ข่อยก็สิขอจบคลิปแล้วพี่น้องป้านแล้วแหละให้เบิ่งอันนี้แหละก็ปั้นแล้วข้อยก็สิขอจบคลิปบ๊ายบาย